คันนี้แพงสุดในงาน
แรงสุดละ
ผม
อ่า
ฟังฟังก่อนครับ คุณตั้มคือผมผมผมคิดถึงลุงไงผมก็เลยเออซื้อมาประมูลไว้ให้พี่ปอบอกว่าเออเก็บไว้ตอนแต่ตอนนี้เป็นพัน
แม็กลาเลนผมสองร้อย
M แล้วคันเนี้ย
เออเออโหลครับโหลครับพี่พี่ตอดอยู่ป่ะครับ
โอครับอยู่
โหลโหลพี่ตอดพี่ตอด พี่ตอด
ว่าไงตั้มว่าไงน้อง
ไอพี่ผมมีอะไรจะให้ช่วยมานี่มาหนึ่งไอไอติ่มบอกให้พี่แป๊บนึง
มาสว่างครับ
ตอตอขึ้นมานี่หน่อยพี่ชาย
สว่างเกียนครับ
แปดอันครับเลขสี่สอง
เดี๋ยวนี้ใส่ไฟจงไฟชั่นอะไรไปเรื่อยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอาเถอะ
มานี่แป๊บนึงมานี่แป๊บนึง
ไอ้หรอคนขายเขาเอามาเอาเนี่ยเอาละหกแสนน่ะแปดนั้นเนี่ย
โอ้ บอกว่าขึ้นมานี่แป๊บนึงพี่ชาย
เลขสี่สอง
ว่า
ที่เราคุยกับคนข้างๆผมดิไอ้คนด้านหลังพี่ดิ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ใครเด็กมึงเหรอแฟนมึงเหรอ
ฮะผู้ชายพี่อันนี้รุ่นใหญ่นะผมบอกให้ได้แหละ
ใครวะลองดู
พูดพอๆนะโดนนะ
พูดพอๆนะผมพูดเลย
มีปัญหาได้ถ้าพี่พูดไม่ดีอ่ะ
รุ่นใหญ่ยิ่งกว่ารุ่นใหญ่ที่พี่รู้จักมาหมดทั้งหมดอ่ะ
ว่าไงตอสว่าไง
อุ้ยลุงเหรอครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับลุง
สบายดีสบายดี
มาไงเนี่ย มานานยังครับลุงมานานยัง
มาเที่ยวเนี่ยได้เฉยมาหาพี่เปา
อ๋อพี่เปาเก็บไปแล้วครับเหลือพี่ต๊อดเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เออแล้วไปลุงลุงเขาไม่พูดมาหาพี่ตอนพี่ตั้มอะไรแบบนี้ว่า
มาตอนแรกไอบอลอะมันจะพามันจะพากูทัวร์มันบิดนัดกูเนี่ย
ไม่บอก
บอลโอ้ยบอลมันชิ่งเก่งครับลุง
อืม
คำหนดนะ
เดี๋ยวผมก็ตั้มพาทัวร์ก็ได้ลุงอยากไปไหนอ่ะ
ใช่จริงครับ
ไปไหนก็ได้ มาตามหาสามสี่อ่ะ มีปะทีเนี้ย
โอ้ มีครับก็รถลุงอยู่กับผมเนี่ย
ใช่เหรอ
ไปนั่งด้วยกันเลยไหมล่ะพูดเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมพาไปดู
อ้าวตั้มแสดงว่าเขาเลือกสีแล้วดิ
เออ
เลือกสีเลือกแล้วบ้านนี้
เออพูดงี้
ตั้มอย่าร้อง
เขาใส่สีดำเขาสงสัยเขาจะชอบสีดำมั้งเพราะผมเดินตามรอยลุงกันเนี่ย
เอาดี
จริงหรือเปล่า
ใช่ครับมีลุงเป็นไอดอลเนาะเดินตามรอยลุง อา สามสี่ ผมเห็นมีคนขายผมก็ไปประมูลมา
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแก๊งผมมีนี่นะครับมี
เก็บไว้
บี เอ็ม มีแม็กลาเรนมีเขาเรียกว่ามี อาร์ ห้าสิบ แบบดีกว่า อาร์ สามสี่ เยอะครับ
ของผมมี อา สามสี่ มีรถกบมีทุกอย่างอะครับ
ของผมมีเนี่ยพอสี่ประตูก็มี
เหมือน
มีทุกอย่างอะครับเก่งด้วยหลายอย่าง
ตั้งแต่ลุงเขาคู่ควรกับ อา สามสี่ ไง
สามสี่ลุงเขาขับเบื่อแล้วให้ลุงเขาขับพวกแม็กลาเรนอะไรบ้างดีกว่าแก๊งพี่มีป่ะแบบพวกเออเขาเรียกว่าอะไรพวกซุปเปอร์คาร์แบบที่มันหรูๆเนี่ย
ผมเก็บไว้ให้ลุงแล้วเนี่ย ไม่แต่สุดท้ายลุงลุงเขาก็เลือก อา สามสี่ อยู่ดี
ไม่แต่สุดท้ายตอนเนี้ยกูยังไม่มีอาวุธเลย
ถูกไหมครับลุง
อ้าวลุงถามหาอาวุธ
อุ้ย
เดี๋ยวผมเสียสละเอง
เอ้ยอย่าอย่าลุง
อะไรตั้ม
ผมว่า พี่จะเสียสละอะไรอ่ะครับผมให้พี่พูดก่อน
ไม่ลุงชอบเล่นไม้มีดปืนไม่ใช่หรอผมมีให้หมดเลยนะ
ผมผมก็มีผมว่าผมว่าลุงชอบต่อย
เพราะว่าไปไปตีไซเลนเดอร์มาละ
ผมว่าผมว่าลุงชอบต่อยต่อยแบบหกทีตายอะไรเงี้ยสนับบวกสามบวกสี่อะไรเงี้ย
ผมได้ข่าวว่าลุงแม่นปืนน่าจะแบบ
ไอ
ปืนบวกสี่ปะ
ไอภูมิหอยหอยในตู้กูมีเท่าไหร่วะสองสามร้อยอันป่ะยังไม่ได้ขายไม่ต้อง
สองสามร้อยเมตรใช่พร้อมขึ้น
ไม่ต้องมึงไม่ต้องโพสละไม่ต้องโพสละไม่ต้องโพสละ
พร้อมขึ้นปืนปกติได้ครับ
เอ้ยล่าสุดภูมิบอกไปที่พี่เติมกัญชาไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เติมน้อยเพื่อนผมเติมเยอะกว่า
เติมเท่าไหร่อ่ะ
เอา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 สิเอ้ยผมไม่ต้องเติมเยอะผมกินบอลเมื่อวานผมก็กินบอลพี่มาเท่าไหร่นะสิบสิบห้า
เอ อืม
M ป่ะสิบเก้า
ใจเย็น
อ๋อ
M ป่ะ
ครับบอส
ไม่ไอสิบ เอ็ม อ่ะพี่เอารถตั้มไปขายมาเจ็ดแปดคันอ่ะ
รถอ้าไม่มีไม่มีนะไม่มีนะ
ที่ที่มาเสียบอลพี่ไง
ไม่ไม่มีนะไม่มีนะอันนั้นผมก็ได้เขามาอีกทีนึงชิว
ตอนนี้ตั้มถือเงินรอขึ้นอาวุธให้แม็กเพื่อนตั้มอยู่ประมาณสองสามร้อย
ไม่แต่กูถ้ากูมากูมาสอง
เอ็มครับ
ๆลุงลุง
คนนะดิกูมากูมีไอเวทด้วยไงประเด็นอะ
โอ้ยขึ้นให้สอง
โอ้ย
โอ้ยเวทเจ้าไม้ไม้ส้มไม้อะไรก็
คนเลยครับ
เอ้ยตั้มสล็อตตั้มเต็มไม่ใช่หรอ
มีให้เหมือนกันเลย ไม่ผมพร้อมเขี่ยคนออกเออ
อย่าไล่คนออกครับใช่เพื่อเพื่อลุงเพื่อลุงกับเวทครับ
เขี่ย ใช่สล็อตผมไม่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 ได้ไม่เต็มนะ
ไม้มีดปืนเอาไปสองคนเลย
เอาง่ายๆ ลุงมาอยู่กับผมลุงมีทั้งรถพร้อมขับรถประมูลสองคัน รถที่ลุงชอบไม้มีดปืนผมจัดการให้
เอางี้ถ้าลุงมาอยู่กับผมรถผมก็มีมีแม็กลาเรนมีอาวุธอะไร
ใช่
เขาไม่ขับหรอกครับแม็กลาเรนน่ะ
ครบมีเหมือนกัน แถม
ผมว่าลุงคู่ควรกับ อา สามสี่ นะ
โอ้ย
กระสุนก็คือยิงได้เรื่อยๆอาสามสี่ลุงขับบ่อยแล้วผมว่าขับ
แล้ว
ถูกครับถูก
พวกแม็กลาเรนอะไรบ้างดีกว่าผมว่า
แล้วไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คอะ
โอ้ยถ้าถ้างั้นมาถูกทางนะ
ถูกทางนะอันนี้
ไอ้ไอ้แจ็คมันอยู่ไดมอนด์เฮดแล้วลุงต้องอยู่
มาถูกทางนะ
เอ็ม ดี แล้วปะ
อยู่แต่มันเฮดครับ
โอ้ก็ต้องนี่กันดิเออ
ลุงกับหลาน ลุงกับหลานนะ
อ้าว อ่ะกู
แอคกันดิ
เออ
ก็หลานเหมือนกันหลานเหมือนกัน
หลานหลาน
พี่ไม่พี่ก็พี่ก็
ครับ
นอกคอก
อ้าว
พี่อยู่กับนี่ดิไอ
หลานนอกคอก
อ้าวผมผมผมเอาอะ
ไอไอตู้ไอตู้น้องพี่อ่ะพี่ก็เอาไอ
ผมเอาอา
หลาน
ไอตู้อะไรเบิก
สามสี่ไปให้ลุงแล้วนะ
นอกคอก หลานนอกคอกหลานนอกคอก
แต่อาสามสี่ผมยังไม่เห็นพี่มีเลย
เออ
เอาจอดอยู่ที่แลนด์
ไหน
อ้าวใครเบิกไหนไปพาให้ดูได้ไหม
ได้ครับได้ได้ครับ
เออ อันอันนี้อันนี้หลานรักนะรู้แล้วตั้มเขาเลือดไหลเลือดขาว
เออเป็นอย่างนี้
แต่ถ้ากูบอกชื่อไอ้ตีไม่ได้ตอน
ไอเวทต้องคู่ควรกับไม้บวกแล้วก็ลุงก็ไม้มีดปืนเดี๋ยวเวทได้ปืนด้วยเห็นยิงปืนแม่นปะเห็นเขาลือกัน
เออ เออ
ผมบอกเลยนะ
ได้ครบเลย
ตอนแรกเห็นแจ็คมันมาบ่นให้ผมฟังอยู่มันก็พูดแบบนี้ตามสุดท้ายเท
เอ้า
ไปแล้วจ้ามันบอก
ไม่จริงนะ
อะไร ไม่จริงนะ
ตั้มดันให้ทุกอย่าง
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกเออมาวันแรกก็ถือไม้ถืออะไรเล่นมีด
ถูก
เออเห็นพี่เปาบ่นคิดถึงลุงอยู่ครับ
กับพี่แล้ว
นี่ไงจะมาหาพี่เปานี่ไง
ไอ แจ็คแจ็คกี้ก็คิดถึงครับแจ็คกี้ก็คิดถึงเหมือนกัน
แม่งเล่นพี่เปาอ่ะ
พี่เปามาอยู่
มีแต่คนคิดถึงครับเดบอนเฮด
ผมผมก็คิดถึงลุงครับผมก็คิดถึงลุงลุงคิดถึงผมเออผมคิดถึงลุงครับ
ใช่ครับ ไอบอลไอบอลก็เดบอนเฮดนะลุง
ใช่ครับใช่ครับตั้มก็คิดถึงลุงไหมครับ
อืม
เอ้ย
ใช่ครับ
ตั้มพาพี่ไปดูที่แลนด์หน่อยดิน้อง
ไม่ไม่ไม่ต้องไปนะ
ไม่ไปทำไมแรงครับพี่ชาย
ทำไมอ่ะกลัวเห็นอะไรหรือเปล่า
เอาได้พาไปได้ แลนแลนหลาดกลางใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอออยากใส่สูตรคู่กับลุง
ไม่ใช่กระลาดกลางไม่ใช่กระลาดกลางใส่ปลาคาร์ฟมันอาจจะคันครับ
ผมจะพาไปไล่
ไปใส่สีดำดีกว่ามันน่า
แต่เอ็มดีก็น่าจะคันนะเพราะว่าไอ้ล่าล่าสุดล่าสุดชนะเท่าไหร่ภูมิสกอร์
ใช่ครับ <laughs> โอตะกอขาดจำไม่ได้ชนะบ่อย
เออ
อ้าวลองใหม่ไหมล่ะกูมีลุงเนี่ย
เอ็มก็มีนะลุงเนี่ยพอสก็มีเรียกเราได้ครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ เดี๋ยวต่อ
นี่ ไปไปส่งไปไปส่งหน้าหน้าแลนด์เดี๋ยวให้ลุงไปดูอะไรอะไรของเขาหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อ
อ่าไหนไหน
ฮัลโหลครับ
จำสกอร์ไม่ได้ครับ
ใช่ครับสว่านอันละหกแสนครับพี่ชาย
โอ้ยังมาต้องมานั่งขายสบงสว่างเลยเป็นผมผมเอ้ยเป็นผมผมว่าให้น้องในแก๊งแจก
เออต้องมานั่งขายของเออ
ครับที่แลนด์ที่แลนด์ที่แลนด์ครับ
ฟรีแล้ว
ขึ้นขึ้นได้เลยนะถ้าถ้าลุงเข้าในประเทศเดี๋ยวไปตีของเลย
ไหนมึงมีจริงไหมเนี่ยตามไหน
มีมีผม
มี
ไหนไหนไหน
มีผม
ตี
ขอดูหน่อย
มีในตู้
ได้เลยนะ
ไหนขอดูหน่อยไหนขอ
มีมีมี
เอาอะไร
ดูหน่อย
มีผมผมมีบัตรแก๊งในตัวอะ
เออพร้อมเข้า
พี่มีปะล่ะ
อ่ะ
เออเอาไหม
อ่ะเนี่ยลุงมาดูรถรถของลุงผมเก็บไว้ให้น่ะ
รถอะไรเก็บไว้ให้ลุงอะไรไม่จริงหรอก
มีแต่พวก
ไหนอะเฮ้ย
มีแต่พวกรถอากาศครับลุงอย่าไปสนใจเลย
อะไรเนี่ยมีแต่อาร์เด็กอะไรเนี่ย
ที่สามสี่สัส
เหมือนมีแต่พวกรถประกอบกากาครับ
ไม่ไม่คือพี่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาเนี่ยว่าพี่ไปให้ดูรถอะไรเขาไม่ได้สนใจรถหรอก
เออ ไอ้ตั้มตั้มตั้มไม่รถลุงเนี่ยรถลุงลุงลงมาดูเนี่ย
อา
อะไร
ของลุงน่ะ
อาสาม
รถถ้ารถโอ้โหรถลุงไอ้เหี้ยรถพี่นั่งเป็นเหมือนพวกอะไรเขาเรียกอะไร
โอ อา
เนี่ย
ไอ้
สามสี่ผู้หญิงขึ้นจนแบบ
ผู้หญิงขึ้นแบบเออกลิ่น
ขึ้นจนไม่รู้จะขึ้น
อะไร
กลิ่นนั่นกลิ่นเต็มอะ
ยังไงแล้วไม่ไม่ อย่าครับลุงอย่าขึ้นนะ
อะไรครับเขาไปไปลุงลุงไปเคลมใหม่ได้หมดเลย
อย่าอย่าขึ้นนะลุง
ลุงครับผู้
อา
มีผู้หญิง
หญิงขึ้นเป็น
ลุงอาลุง
ขึ้นแล้วลุง
ร้อย
เดี๋ยวผมเปิด
อย่าขึ้นมาเป็นร้อยคนครับผู้หญิง
ผู้หญิงขึ้นเป็นร้อยนะครับผมบอกก่อนเลยยังไม่
อะไรครับ
สตาร์
ได้ยังไม่
อะไรครับ
ทาวครับ
ได้ล้างนะ
เขาไปเปลี่ยนโฉมใหม่ก็ได้แล้ว
มีครับบ่มีครับบ่มีครับ
อย่าครับอย่าผู้หญิง
ผู้หญิง
อา
ขึ้นเยอะ
ขึ้นแบบ
ลุงลุงลอง
ลุง
เฮี้ยนอะ
อย่าครับ
มันเปิดไม่ได้
เก่า
ลุง
อ่ะ
เก็บครับ
อย่าขึ้น
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้โหอย่าอย่านะ
ลุงผมบอกเลยพลาดละ
โอ้โหขึ้น
ลุงลองเดี๋ยวผมเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็น อ่าลุงแม็กให้เลย
อันนี้โอ้โหโอ้โห
rebirth เปลี่ยนเปลี่ยนคำว่า rebirth ให้เลยครับข้างหลังนะ
ผู้หญิงขึ้นจะไม่รู้ว่าขึ้นยังไงแล้วครับลุงใหญ่เลยครับ
ลุงลองขับดูเลยครับว่าแบบคิดถึง feel เก่าไหม
เดี๋ยวขอขอลองขับหน่อยนะขอลองขับหน่อยนะ
อย่าครับอย่า
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อุ้ย เหี้ยเสียงสะดัดหูมากเลยอ่ะ เชี่ย แต่ที่นี่รถมันเลี้ยวมาตรฐานแบบนี้อยู่แล้วปะ มันก็แอบแข็งๆอยู่นะ ที่เนี้ย แอบแข็งๆอยู่นะ เหมือนแฟมนะเหมือนแฟมนะบรรยากาศได้เลย เหมือนแฟมบรรยากาศได้เลย เออมันต้องรถแบบนี้ดิที่เนี้ยมีดิฟดิฟหน่อยๆอ่ะ แต่ปัดนะปัดนะ
จะไปไหนเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ลุงเอาไปลองขับเลยครับลุงลองไปลองขับเลยครับเป็นไงครับ
โอ้จะไปจะไปซื้อใจลุงด้วยรถอย่างเดียวเลยเนาะ
คิดถึงคิดถึงเลยคิดถึงเลย
คิดถึงก็ต้องมาแล้วแหละลุงผมบอกเลย
กู กูไปที่ เอส ดี มาแม่งไม่ใช่แบบนี้เลยอะ
โอ้โห ตั้ม
อ่ารถ
เราแพ้เราแพ้ไปแล้วตั้ม
ลองคันนี้หน่อยได้ไหมครับลุง
เออ
คันเนี้ย แล้วคันนี้ผมรถ
อ่าแล้ว
เว้ย
รถรถผมก็มีเหมือนกันอ่ะลุงลุง
ลุงลองลองมาลองดู แล้วลุงลองมาเลือก
ลุงลองอ่ะเดี๋ยวผมซ่อมให้ก่อนครับลุงขอสักครู่ครับ
อาสิบว่าป้า
มันมีมันมีเสนียดเคยขับไปแล้วนะครับผมบอกก่อน
เสนียอะไรครับเสนียอะไรครับเสนียอะไร
คันนี้โคตร
ไม่บอกครับ
ดีกว่าครับ
หล่อโคตรเท่ออร่าจัด
ดีกว่าสามสี่เยอะ
อ่ะไหนให้ลุงเขาเลือกเลย
บอกกับลุงจัดดูดิหัวสีขาวคู่กับรถสีขาว
แต่มันเหมาะกับลุงนะ
อุ้ย
ล้อดิสโมผมเปลี่ยนมาให้ลุงเรียบร้อยเลยเนี่ย
ของผมก็ล้อล้อล้อเนี่ยล้อไทเทอ่ะดูอ่ะ
เออล้อหลอกก็เปล่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีแป๊บ
ล้อล้ออะไรอะไร
ลุงอาจจะไม่ชอบสีนี้
สีนี้สีนี้เขาไม่ชอบ
ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ซ่อม ซ่อมก่อน เอาไหมถ้าผมพูดความแตกต่างคันนี้คันนู้นนะ คันนี้ช้ากว่า แต่เลี้ยวดีกว่า คันนี้เลี้ยวดีกว่า ช้าจัดเลย แต่คันนี้เลี้ยวดีกว่า ถึกด้วยแล้วคันนี้มันมันยิงยางนะเอ้ยมันยิงมันไอ้นี่คนได้ใช่ปะ แต่ช้าจังวะ ที่เนี้ยคันเนี้ย ไอ้เหี้ยได้เทียบกับสามสี่นี่คนละเรื่องเลยนะ แต่เลี้ยวดีกว่า โคตรช้า อ๋อเบรกบูทเหรอ นายเบรกบูทแล้วเนี่ยสามร้อยละ เลี้ยวยั้งคม ตั้มเลือดกูจะหมดหลอดแล้ววะ
รอรอตั้มแบบนะครับ มันผมเอาเพนให้ไม่ได้อ่ะ มีมีทางเดียวคือลุงต้องตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ
อ๋อตายชุบมันมันเลือดเต็มเหรอ
ครึ่งครับครึ่ง ลุงเอากรอบไปใส่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กาชาหมดยังทีเนี้ย
เพิ่งมาเลยครับเพิ่งมาเลย
เพิ่งมาเลยเหรอ
ลุงแม็ก
ใช่ครับ
อ้าวลุงแม็ก เอ็น เอ็ม ดี อ้าวสวัสดีครับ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 ลุง
สวัสดีครับ
แม็กแม็กไดมอนเฮครับไดมอนเฮครับ
เอ็น เอ็ม ดีเนาะครับ เอ็นเอ็มดี เนาะครับ
ไดมอนเฮนะลุง
ครับมี ไอ เซเว่น ด้วยรถโรตารี่อะไรเงี้ย เจ ดี เอ็ม มีหมดเลย
แม็กลาเรนแม็กลาเรนที่ลุงชอบด้วย มีรถดีๆเต็มเลย
มี บี เอ็ม นั่งสี่ด้วยเท่ๆคูลๆกันไป
บี เอ็ม นั่งสองขับโก้โชว์สาวได้ด้วยครับ
เสียไม่ได้เป็นมวยรองหรือเปล่า มวยรองมันก็น่าหนุกนะ
ชนไม่ค่อยจะพัง
เอาจริงอ่ะ
รถประมูลอะไรมีสี่ห้าคัน
เดี๋ยวเห็นมวยนำมาด
รถโคตรโกงเลยครับไดมอนเฮดอะ
นั่งหกแหกิคุกอะไรง่ายๆ
อะไรอะไรที่ดีเงี้ย
สไตล์แบบเล่นแบบชิวๆไม่
ใช่ไหมล่ะ
ต้องอยู่ไดมอนเฮดรถโกงๆเยอะเลยครับ
คิดอะไร เนี่ยมี บี เอ็ม อะไรด้วยเนี่ย อันนี้ M อะไรวะน้อง
บี เอ็ม เอ็ม โฟร์ ครับพี่
ครับ เอ็ม โฟร์ ครับผม ออกมาใหม่ด้วยถึกจัด
เอ็น เอส เอ็กซ์ก็โคตรโคตรแรงครับดีมากรถโคตรดี
เสียงเสียงท่อลั่นๆ เท่ๆไปคันนี้บอกเลย ขับไปไหนเหลียวหมดอ่ะ
ยืนแลนกลางโคตรเท่เลยครับไดมอนเฮดสูตรขาวเดินมาออร่าจัด
มามาแล้วครับมาแล้ว
ออร่าจับจัดเลยใช่ไหมตั้ม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดกดเงินแป๊บนึงนะ
ยืนแลนยืนแลนนี้มาทุกคนเลย
กะไอ้กระลาดกลางคนยืนเยอะครับ ยืนกันเยอะมาก คือแบบทุกคนให้ความสนใจแต่มันเฮหมดครับ
ฮัลโหลเจ ไอ เซเว่น วิ่งห้าร้อยกว่าใช่ปะ
เวลาตีบอลมาด้วยปะ
แรงสุดในเมืองเลยใช่ไหม
ตรงตรงตรงนี้คนยืนน้อยนะครับพี่
ลุงลุงลุงเลขอะไรครับลุงครับ
เลขแปดหกสองครับ
เผื่อเผื่อไว้ซื้อกล่องซ่อมซื้ออะไรพวกนี้
เหี้ย
เผื่อเผื่อซื้อกล่องซ่อมครับ
ไม่เป็นเศษแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่รักษาน้ำใจเฮียสามล้านไอ้ตั้มมันดีเสมอเลยวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่าจะกู้สักยี่สิบ เอ็ม ครับซื้อตัวคนมาเข้าแก๊งหน่อย
เอ้ตั้มไปกดได้เลยนะไอ้ตั้มไปกดเอาให้ลุงได้เลยนะไม่ต้องกู้
อุ้ย
ครับดอกเท่าไหร่ก็ได้ครับเดี๋ยวกู้มาก่อนก็ได้ครับ
นายเห็นไหมลุงเขายังต้องกู้เงินเพื่อซื้อตัวลุงอยู่เลยตั้มให้ได้เลยนะ
อ๋อเงินส่วนตัวครับไม่ใช่
ไม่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 ได้นี่ใครเผื่อนี่ใช้ชีวิตไง ซื้อกล่องซ่อมอะไรอย่างงี้
มันมีรถอะไรซื้อได้บ้างวะตั้มสามล้านเนี่ย
อะไรอะไรนะครับลุง
มันมีรถมันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเทรดให้เลยได้ครับไม่ต้องซื้อ
ไปเอาซื้อรถร้านค้ามาขับเล่นก่อน
ถ้ารถร้านค้ามันมันไม่มีลุงมันแพงกว่านั้นอะ
แล้วมึงจะตีกันอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้จะตีนะครับลุง
พี่ตั้มมีอยู่สามร้อย เอ็ม ครับ
ลุงผมไปเปลี่ยนมาให้แล้วลุงไปเปลี่ยนเอาอะไรที่เหลือ
สีไม่จริงลุงครับสีเนี่ยสีไม่ใช่สีไม่ใช่เลย
อันนี้อันนี้อันนี้ลุงลุงแม็ก
ไม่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 มึงฟังก่อนตอนที่เขาไปประมูลมาคันนี้แพงสุดในงาน
แพงสุด
อ่ะ
ฟังฟังก่อนครับ คุณตั้มคือผมผมผมคิดถึงลุงไงผมก็เลยเออซื้อมาประมูลไว้ให้พี่ปอบอกเออเก็บไว้ตอนแต่ตอนนี้เป็นพัน เอ็ม แล้วคันเนี้ย
ผมจะบอกให้เว้ย
พี่ประมูลมาร้อยแปดสิบล้านไม่ใช่เหรอ
ไอ้เชื่อฟังผมวันนี้
เออ
ฟังผมนะแมกกาเลนเท่าไหร่
เดอะบอสผมอ่ะบอสฟังผมลุงเดอะบอสผมอ่ะรู้ว่าลุงจะมาเว้ยเดอะเดอะบอสเล่นประมูลมาเผื่อลุงเว้ยมันต้องเขา เอส เอ็ม ดี แล้วล่ะ
เออพูดได้ดีแล้ว
อันนี้ลุงครับคือผู้ใหญ่เขาคุยกันดูก็รู้ว่ามันไม่จริงคือจะมาเผื่อลุงอะไร
อะไรอ่ะลุงลุงชอบคันไหนครับ
ตอนตีร้านลุงแม็กครับเป็นยังไอ้
เอาแจ็คกี้ก็หลานลุงเหมือนกันครับ
เออ
หลานรักด้วยเออ
เอางี้มันอยู่ไหนหลานลุงไม่เห็นโผล่หัวมานี่กูนี่เอง
ใช่นี่ละหลานตอด
มันพูดอย่างนี้แม่งเอ้ยคุยแต่เลย
เอาไงดี
ทำไงดีเนี่ย
ตอดลูกเฉิน
แต่แต่แต่ก็มีหลานตั้มนะหลานตั้มหลานรักเหมือนกันครับหลานตั้มมาหา
อะไรครับอะไรครับไหนไหนไม่เห็นมีอะไรไม่มีไหนไหนหลานที่แท้จริงอยู่ไหน
นี่หลานตั้มให้ค่าใช้ชีวิตลุงไปยี่สิบ เอ็ม อ่ะ
อ่าลุงลุงครับเดี๋ยวพี่เปามานะครับ
ได้ไหม
มาตอนไหนพี่เปามาตอนไหน
ง่ายครับกำลังมาครับกำลัง
โอ้มาเลยเหรอ
ทางเลยโอ้โหตั้ม
ใช่ครับ
โอ้เขาทำงานอยู่หรือเปล่าพี่เขามาให้เลยเหรอ
อะไรเขาบอกไม่ได้ทำเขา
ตีหนึ่งเนี่ยนะ
ย่างขอแรกเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอส เอ็ม ดี อ่ะบ่มีผู้ยิ่งครับลุงแค่นั้นล่ะ
แต่บอลเทก็ไม่มี
ไม่มีอะไรแฟนมึงยังอยู่ในแก๊งอยู่เลย
ไม่เดี๋ยวเขาจะไปพักแล้ว
เออเดี๋ยวไล่ออกหมดเลย
แก๊งเราก็ไม่มีผู้หญิงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ขวดน้อง
ใช่ใช่ครับ
สะดวกเลยนี่เลย
รอนิดโมนี่ได้ข่าวว่าไม่มีขายแล้วด้วยนี่
ไม่มีผู้หญิงแต่ก็ไม่ไม่มีนั้นด้วยเหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อเดอะบอสเดอะบอสผมมา
ไม่เอาคุณฟังกูนะตั้มลุงแม็กที่แท้จริงอ่ะคือคู่ควรกับ อาร์ สามสิบสี่ ไม่ใช่ อาร์ ห้าสิบ
ไอไอตั้มให้ลุงแม็กสิบ เอ็ม
โอ้ครับไม่เอาหรอกขอเรียกเขาว่าคุณค่าทางจิตใจครับเงินมันหาตอนไหนก็ได้น้องไม่ต้องพูดเรื่องนี้หรอก
ไหนไหนให้ให้ดูหน่อย ไอ้ตั้มให้สิบ เอ็ม นะพี่ให้ผมดูหน่อย
อ๋อสิบ เอ็ม หรอไม่ไม่
ค่าใช้ชีวิต
คิดดักเลยสัตว์
ฟังนะสิบ เอ็ม อันนี้มากกว่าสิบ เอ็ม มีดไม้ปืน
เลยจะเข้าไปเดินเล่นด้วย
ผมไม่ได้บอกผม
เป็นร้อย
เออ
อันนี้ให้ให้ต่างหาก
ค่าบัตรประกันค่าบัตรประกัน
ใช่ใช่ใช่
บอลุงลุงฟังผมนะตอนตอนตอนไอ้แจ็คมานะไอ้ต่ำว่าให้รถขี่เลยเว้ยพี่ต้น
มึงเป็นใครเนี่ยไม่มึงจริงนะ
พี่ต้นต้องให้รถ
นะอันนี้จริง
ขี่
เขาต้องมาขอผมอ่ะต้องมาขอผมอ่ะเลยให้แท็กล้อแดงไป
ขับ อาร์ ห้าสิบ หล่อเท่เลยครับหล่อแบบขับหล่อๆเลย
ไอ้รถสี่รถชุดรถที่อะไร
รถอะไรนะรถโคโมดะโคโมดะโคโมดะ
ไม่ใช่โคโมดะด้วยกากกว่านั้นอีกแล้วแต่ไม่รู้
อันนั้น
อันนี้รู้ได้ไงเนี่ยมั่วนะมั่วนะเออมั่วนะเนี่ย
ขับเป็นเลเวลล่างอยู่โอ้โหสงสารมากเลย
เอาเอางี้ครับตั้มให้มีดไม้ปืนลุงแล้วก็ให้มีดไม้ปืนเวทบวกกับเงินติดตัวคนละยี่สิบ เอ็ม
อันนี้มีดไม้ปืนบวกสี่ติดตัวลุงตั้งตัวได้ห้าสิบโดยไม่ต้องเติมสักบาท
และหลานนะพี่ตอนและเวทอ่ะเวทให้ไหมแต่วันนี้ให้นะมีไม้ปืนเหมือนกันบวกสี่ด้วย
แต่ไดมอนด์เฮดมีแจ็คกี้แล้ว เอ็ม ดี ก็ต้องมีอันนี้แล้วแหละ
ก็ก็ลุงก็อยากอยู่กับหลานถูกไหมตั้ม
ยินเนี่ยอย่างมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ตอนเนี้ยผมบอกเลย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวรอไปถ่ายเวทก่อนเดี๋ยวรอไปถ่ายเวทก่อน
ลุงมาต้องหมอกับสูตรดำไว้กับรถ อาร์ สามสี่
เวท
โอ้โหสล็อตมากพอดีเลย
เวทกับตั้มบินเทอร์เฟล
เอาเวท
บินเทอร์เฟล
เฮ้ยหัวส้มมาซวยไอ้ภูมิไปเรียกคนมาดิ
คือเดอะบอสคือเดอะบอสผมมา
ไหนไหนไหนใครมาใครมา
โอ้โห
สวัสดีครับพี่เปา
คือเดอะบอสผมมาคิดไว้เราไว้ว่าลุงจะมาเว้ย
สวัสดีพี่เปา
ไม้มีดปืนอาวุธ
ทุกอย่างไว้ให้ลุงหมดแล้ว
ร้อยหกสิบแปด เอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถ่ายเวทก่อนพี่เปาผมไปถ่ายเวทก่อน
ไม่ต้องถามครับ
กินข้าวอร่อยว่ะ
เดี๋ยวขอคิดก่อนวันสองวันนะ
ไม่ต้องคิดครับไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดแล้วครับถ้ามาถึงไม่ต้องคิดแล้วครับ
ตัดสินใจไวเลยครับ
ห้ามออกครับห้ามออกครับอันนี้
อาสามสี่นี่ลุงได้ขี่เลยนะ
พี่เปาผมบอกว่าอะไรนะตอนนั้นประมูล อา สามสี่ อะไรนะ
เอาไว้เพื่อลุงง่ายๆผมได้ยินเมื่อนั้นนะ
รู้มึงบอกว่ามึงประมูลอ่ะเพื่อสักวันหนึ่งอ่ะมึงอ่ะจะมามึงจะให้ลุงมาขับเว้ยมึงพูดกับกูอยู่
มีเหรอ
ไม่เหรอ
มึงมึงประมูลมาเพราะว่ามึงอ่ะวันหนึ่งอ่ะมึงจะนึกถึงลุงแม็กแล้วมึงอ่ะจะให้ลุงแม็กมาขับให้มึง
จริงเดี๋ยวพูดอย่างนี้จริงเหรอพี่เปา
หูใช่ย้อนได้เลยวันนี้ประมูล อา สามสี่อ่ะ
ตอนนั้นผมก็ได้ยินตอนนี้พี่ตอนพูดอ่ะ
อืม
โอ้พี่พี่แจ็คแลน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 พี่ต๊อดด่วนเลยพี่พี่แจ็คครับ
เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วมันไปมันบอกว่าสักวันหนึ่งอ่ะลุงจะมาขับมันบอกเงี้ย
แล้วกะ
มันไม่มีความ make sense อะไรเลยทั้งสิ้นครับ ลุงครับลุงฟังลุงฟังผมนะครับ ถ้าเป็นในบอลพูดก็คือลุงตั้งสติมันไม่ใช่อยู่แล้ว
ตามฟังพี่
เขาเขาไม่จริง
พี่เป็นผู้ใหญ่พี่ไม่โกหกหรอก
ผู้ใหญ่บางทีผู้ใหญ่ก็โกหกได้ครับถ้าในยามฉุกเฉิน
จริงผู้ใหญ่
เริ่มเคิร์ฟแล้วป่ะ
ใช่
เริ่มเคิร์ฟแล้วป่ะ
เอาหรอได้ได้ข่าวว่าเขาบอกว่าจะออกไดมอนเฮดดีไหมเนี่ยพอไปออกไดมอนเฮดหน้าสภาไอ้แจ็คบอกว่าอะไรนะไอ้ตั้มมันหลอกขายฝันผม
โอ้
ปืนบวก
เสียของผม
โอ้ตายแล้ว
จริงขนาดรถยังมาขอเดี๋ยวบอสผมเลยอ่ะ
ให้แท็กไปให้แท็กไป
หรือเปล่าเขาไม่ได้ขอ
แท็กสี่ห้าล้าน
บอสตอนนั้น
นะครับผมบอกเลย
อ๋อตอนนั้นนะถ้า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 ไอ้แจ็คกี้เขา SMD นะ อาร์ ห้าสิบน่าจะมาอยู่ SMD ละจริง
ๆไอ้นี่พูดเก่งด้วยตามบอกไงแล้วเรียกตัวพูดเก่งไปอีกคนไหม
เสียทรัพย์ลาว
อันนี้อันนี้อันนี้สาระนะ
ภาคอีสานเนี่ย
อันไอ
อ่าลุงลุงครับลุงครับเอางี้ดีกว่า
ครับ
คือลุงลุงฟังผมดีๆนะครับลุงมี อาร์ สามสี่ ก็จริงแต่ว่าลุงอ่ะจะได้ขับมันหรือเปล่าลุงอยากเป็นคนอุ้มหรืออยากเป็นคนโดนห่อครับแค่นั้นเอง
ได้ขับอยู่แล้วครับได้ขับ
เออได้ขับอยู่แล้วครับ
ผมเอาเอาเป็นว่าได้ขับก็คือรอบรอบที่แล้วเป็นไงครับพี่เปาน่าจะรู้อยู่นะครับ
อุ้ย
ก็เอาใหม่ได้ครับถ้ามีลุงครับ
เออ
ผมบอกแล้วไงว่าลุงอยากเป็นคนอุ้มหรือว่าลุงอยากเป็นคนโดนห่อ
มันไม่แน่ไม่นอนหรอก
สถิติสถิติผมเออสิบสองต่อสามครับเท่าที่
ลุงเขาชอบมวยรองสุดำ
ไม่แข่งกันนับสกอร์เลย
ชอบเป็น
ผมผมชนะสิบสองรอบครับฝั่ง
ลุงเคยเห็นว่าคนแข่งกันนับสกอร์ปะสิบเอ็ดสองแจ็คอะไรของมันน่ะ
ชิวๆครับ
เออ
ดูดิ
เอาไหมผมรับประกันได้เลยลุงได้อุ้มไปแล้วแล้วพวกพวกผมได้
ชิวอยู่แล้วชิวอยู่แล้ว
ย้อนให้ลุงอย่างเดียวเลย
ลุงลุงอยากพูดว่าหวานเจี๊ยบมวยเยลหรือนอนตายอยู่ในห่อครับ
เอาง่ายๆลุงลุงจำ feel แบบว่าสมมติแบบว่าคนในแก๊งเล่นเล่นโง่แล้วก็พูดเนี่ยบอกว่าเอ้ยมึงไปไหนมึงมารวมอะไรกันช้าหรืออะไร SMD มีให้แต่ถ้าแก๊ง
ไม่มี
รวมเป็นรวมในเมืองคือในเมืองนอกเมืองคือนอกเมืองเอาง่ายๆคือได้ดั่งใจ
ลุงที่ถึง
คือลุงสั่งเอาเอาง่ายๆคือพวกผมเหมือนอาหารตามสั่งที่ทำได้ดีมากครับแค่นั้นเอง
ดูมันพูดมันเนี่ยเอาสว่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมเนี่ยเขายังไม่สนใจรถไปสว่านไปอะไรอยู่แล้วนะไปรั่วไปทั่วแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
ไปแทงเขาทำไมอ่ะไอ้ภูมัน
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นอ่ะลุงยืนอยู่อ่ะเป็นผู้หญิงพูดได้ไง
โอ้โห
ไอ้นี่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 รู้มือจ่าย
เดี๋ยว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 
โอ้โห
เปียกหมดแล้วขาลุงผมอ่ะเปียกหมดแล้วครับ
ใจไหมล่ะ
ไม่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 ลุงลุงยืนอยู่นี้กูเดินพาพาเขาไปตรงโน้นไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ได้เขาช้อปปิ้ง
ไม่ได้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เออเขาใส่หน้ากากลุงไม่ได้ยิน
อะไรเนี่ยเห็นไหมล่ะไม่มีใครรู้มือเลย
เหลือใจว่ะ
ทุกคนไม่มีใครรู้เลยคือผมมารู้จริง
เอาไง
เห็นไหมลุงด้วยภูมิไอ้ภูมิหัวเก่งไหมลุง
เดียบ่บ่มีภาพแบบนั้นแล้วครับแบบนั้นมันปลาเถื่อนครับอยู่ดีๆก็ไปแท่งเขาแค่เขาพูด
ชอบแบบนี้ครับ
ก็ทำไมก็ฟังนะมันมันป่าเถื่อนอยู่แล้ว
ครับลุงผมเป็นลุงผมเป็นคนใหม่เหรอครับ
ไม่ได้
เออ
ลุงของเดอะบอสผมเป็นคนใหม่เหรอครับ
เอาเอาเป็นว่าให้ลุงตัดสินใจตัดสินใจดีกว่า
เออ
เอาไงๆซาปูยิ่งบ่มีนะ
แต่ตัดสินใจก่อนสักวันสองวัน
ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด
ต้องคิดเลย
คิดเลยคิดเลย
ลุงอยากเหยียบฝั่งไหนครับ
ขอขอวันหนึ่งขอวันหนึ่งขอวันหนึ่ง
เอาเอาเวทมาเลยครับเอาเวทมาตัดสินตรงนี้เลยครับเอาตอนนี้เลยครับ
วันพรุ่งนี้กันเดี๋ยวเรียกไอเวทมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียกไอเวทมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ต้องวันนี้ครับลุงใช่ไหม
เราเราให้เราเราจะไปกดดังลุงเลยวันนู้นเชื่อ
ใช่เขาเขา เขาปกติ
เออ
เอาที่ลุงสบายใจอะครับว่าแก๊ง SMD บ่มีผู้หญิงนะ
ใช่ เอาที่เอาที่สบายใจอ่ะ
ไม่มีเหมือนกันนะ
ตื่นขึ้นมา
ไม่พี่แต่เรา
แต่แต่วันนี้รู้ใจครับแต่วันนี้รู้ใจ
ขึ้นมาตาม
แล้วสล็อต SMD ว่างด้วยนะ ว่างว่างพ่อสองคนด้วยพอดีเลยเนี่ย
อันนี้มันคือข้อดีหรืออะไรมันมันหาได้เลยครับสล็อตอะคิดว่าแบบผมอยากเอาเข้าแก๊งผมไม่มีสล็อตอย่างนี้หรอมันมันดูโง่ไปหรือเปล่าจริงๆแล้วว่า ถูกไหมล่ะ
หนักใจอยู่
จริงๆนะ ขนาดไอ้แจ็คยังมาขอรถเดอะบอสผมมาผมฝากให้คิด
ไปเรื่องรถอีก
ให้ลุงตัดสินใจตัดสินใจก็ได้ตอน
ใช่ใช่เฮาเฮาไม่ต้องกดดันหรอก
ไอ้ตั้มมีไวเบแดงพร้อมขึ้นไม้บวกให้เวทเกียรนะ
เยอะขึ้นได้
เป็นร้อยป่ะเป็นร้อย
โอ้เรื่องอาวุธอย่าคุยเลยเรื่องอาวุธไม่ได้หมดอยู่แล้ว
ตีตีไม้บวกได้เลย
งั้นคุยเรื่องฝีมือก็ได้นะภูมิเนาะเพราะว่ามีเห็นบ่อย
ฝีมือมีให้เห็นลุงอยากนอนเป็นห่อหรือว่าอยากยืนยิ้มครับหรือพูดหวาดเจี๊ยบโมเยลอะไรเงี้ย
แต่ว่าถ้าเกิดลุงแบบอยากเครียดเหมือนแบบเหมือนแก้เกมก็ต้องไปไปก็ได้อยู่ครับถ้าลุงแบบอยากมวยลองไปแก้เกมว่าเฮ้ยทำไงดีว่าอะไรเงี้ยไม่ก็ก็ได้ครับลุง
เดี๋ยวขอคิดก่อนเดี๋ยวผมขอไปเดินเล่นก่อนนะพี่เปา ตอดเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน
ได้ครับได้ได้ครับ
เดี๋ยวไปเดินเล่นในเมืองก่อน
ว่าเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเท่าไหร่ลุง
ได้พี่
ไอ้เมาไปไอ้เปาไอ้
ปะตั้มปะไปพาไปขับรถเล่นหน่อย
อุ้ยอุ้ย
ไปพี่พาไปขับรถเล่นพาไปขับรถเล่นยังไม่ได้คิดอะไรพี่ไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
เออ
ไปกันครับ
โอเค
ยังไม่ได้ตัดสินใจ ไอ้ตั้มพา
ตามนี่มันนะไอ้ตาม
เจี๊ยบ
ปั่นจัด
มันขึ้นอาวุธยากป่าวะตั้ม
ขึ้นอาวุธยากไหมถ้าถ้าตีบูติดก็เหมือนว่าการันตีแล้วอ่ะลุง
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดมีบูก็คือเหมือนง่ายแล้ว
อาวุธอาวุธอะไร tier สูงสุดตอนนี้สนับเหรอสนับไม้ไม้บวกปะ พาพาพาไปดูหน่อยดิพาไปดูหน่อยดิ
ได้ได้ได้
นายผมขอคิดก่อน มันเดือดอะดิเฮียผมดูทรงแล้วนะประเทศกับไอ้เฮียตีกันอะ
บอสผมเอาให้ได้หมดครับตั้มถึงกันอยู่สามร้อยเอ็มอ่ะตอนเนี้ย
เบอร์อะไรนี่
อ๋อ
แต่ไม่เรื่องสมมติสมมติเรื่อง tier อาวุธอะลุงมันจะเป็น feel มันส่วนใหญ่ก็คือไม้มีดอะลุงในวงไฟอะ
อ๋อ
เพราะอย่างสนับหรืออะไรเนี่ยมันตีแพงครับลุงมันก็